ก็กราบสวัสดีชมท่านนะครับผมก็อยู่ของกอนเกม Factory เอ้ย อยู่กับผมกอนเกม World Conquest 4นะครับผมนะก็หลังจากที่ผมนั้นได้โหวตในชุมชนนะฮะก็ คะแนนของ World Conquest 4ก็ถือว่านำผมก็เลยมาเล่นนะฮะ โอเคผมจะมาเล่นในโหมด Conquest กันนะครับผมสำหรับวันนี้แน่นอนฮะ ถ้าในโหมด Conquest ปกติเนี่ยมันค่อนข้างจะง่ายเกินไปสำหรับผมในตอนนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ในโหมด challenge ครับ นะ ก็ ถ้าถามว่ามันจะต่างกันไหมเดี๋ยวทุกคนจะรู้เองครับผม เล่นเป็นประเทศไทยฮ่า แน่นอนมันต้องเล่นเป็นประเทศไทยอยู่แล้วฮะโอเคไปมาดูกัน ทุกคนเห็นอะไรแตกต่างกันไหมฮะ แม่งขอโหดกันทั้งนั้นเลยฮะ โอเคครับผมนะก็ เป้าหมายแรกของเราครับในการเล่นเป็นประเทศไทยตอนนี้ก็คือจัดการอีส้นตีนวาเวลนะฮะเอซิบาวาเวลนี่จัดการในเพอร์ชิงนี่ แต่ว่าก่อนอื่นฮะ เราต้องบุกฝรั่งเศสก่อน เราต้องเอาไอตัวของ Pershing เอ้ยไม่ใช่ดิเอาตัวไม่ใช่ Pershing แต่ถ้าว่าตอนนี้ ค่อนข้างใจนั่นฮะเราเอาดูสเต็ป เราใครดี คนคะแนน เราคะแนนมากัน ผมจะเพิ่มการผลิตก่อนฮะให้มันสามารถได้ Pershing ให้ได้ โอเคไปต่อไป ฮะ ด้วยความไอโหมด Conquest Challenge นะฮะมันก็จะมีอีเวนต์แบบอีเวนท์ที่มันแบบเป็นพวกอีเวนต์สำคัญในตัวประวัติศาสตร์ด้วยนะฮะอย่างเช่นแบบจะให้ดีบองเลี้ยวอะไรแบบนี้เจอมัน attack on the local city local country โอเค invasion of Fascist โอเค invasion Poland นั่นนะครับ Pershing มาละ แม่งเอ้ย น่าจะยังไม่ได้มั้งหรือเปล่า เดี๋ยว เฮ้ยเหลือประมาณ130พอไหมไม่พอ ต้องรออีกครับ น่าต้องรออีกเธอหนึ่ง หิว นี่ผมรอ Pershing เดียวนะฮะจังหวะนี้ ผมเสียวๆว่าในโพชารีแฮมผมจะแตกเนี่ยประเด็น นี่ว่าแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคน่าจะได้แล้ว โอเค Pershing มา เราเมลครับมานี่เลยครับ อยู่ให้จอผมพอแป๊บนึง ไม่รู้เหมือนกันว่ารอมเบลผมจะรอดไหมนะแต่ว่าผมก็แบบโอ้ยเดี๋ยว มาเร็วจังใจเย็นนะ ใจเย็นนะมอสโกยังไม่ยังบุกโปแลนด์ไม่ได้เลย มุย แรงอยู่เหมือนกันนะ มาดิ ผมได้แค่ตอนนี้ผมได้แค่ ป้องกันอย่างเดียวฮะตอนนี้ แม่ง เล็งในพลผมแม่งเล็งในพลชาลีแฮมเดี๋ยวนะแป๊บนึง อยู่แป๊บ อะไร ไว้49พอไหมพอ เจ็บ จัดการได้แล้วครับผมโอเค ได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ เดี๋ยวนะ ผมกลัวชายในโพชาที่แฮมผมแตกว่ะ โอเค ป้องกันไม่ได้แล้วผมนะโอเคตอนนี้ผมได้แล้วมาโอเคทีนี้ก็เหลือแค่ว่าต้องบุก เฮ้ยจีมาช่วยว่ะ จะไปบุกทางนั้นก่อนไหมหรือว่าจะ โอเค จังหวะนี้ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะครับเนี่ยว่า เอ้ยเดี๋ยวผมจะเอาไอ้กับตั้งกับตรงสิงคโปร์ดีวะ อันนี้สิงคโปร์ตัวลุมให้ ไม่มีเครื่องบินแถวนี้ใช่ไหมเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะโดดร่มมา นี่ผมก็หิวให้จอมพอแป๊บนึง เอ้ยเดี๋ยวเอาเข้าโอ้ยไม่น่าเลย ฝั่งนั้นจะควดจอยเอ็กซิสอ้าวเฮ้ยได้นั่นว่ะได้โมรัลว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอนั่นแป๊บนึง โอเค เฮ้ยอินเดียบุกมาว่ะ อะไรละเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ผมขอจัดการด้านล่างก่อนแป๊บนึง เยอะใช่ไหมเยอะมากใช่ไหม เยอะมากเยอะมากเยอะมาเยอะมาเยอะมาเยอะจริงๆมาเยอะจริงๆมาเยอะมาเยอะมาเยอะแล้วก็ตายเยอะนั่นแหละ แม่งเอา มาดิ แม่งไม่ได้ ลายแล้ว แม่ง ฉลาดนักนะ เท่าไหร่ โว้ยโอ้โห เยอะเหมือนกันนะ เท่าไหร่ โอ้ อันนี้ตาลายของจริงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปทางไหนดีวะ ไม่อยากให้นายพลขึ้นมาเลยเดี๋ยว พล RPG มา หนึ่งเดี๋ยวอีก โอ้ยแม่งสแปมกันพึบพับเลยจ้า สแปมเยอะเกิน นี่เหลือเท่าไหร่300โอเค321น่าจะได้อยู่โอเคทีเยี่ยม โอเคทางใต้ยังอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว มันทำไมมันลุมทางนี้หมดเลยเฮ้ยจีนก็มาอะไรก็มา what the hell เดี๋ยวลงเดี๋ยว มา อันเนี้ยผมเสียวๆทางด้านนี้เดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งแป๊บนึงนะ มาทั้งดักลาสเอยมาทั้งแบบโอ้โหสารพัดสารเพ เนี่ย ไม่มาทั้งกองพันเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะ ในคนผมเอาอยู่มั้งนะ หวังว่านั้น เอาตาลายแล้วไงทีนี้ เดี๋ยวนะ ย่างกุ้งมันก็ support โอ้ยโอ้ย ใจเย็นนะลูกเอ้ยเฮ้ยฮานอยแตกเยี่ยมญี่ปุ่นขอบคุณมาก เยอะมากเยอะจริงๆมาเยอะเกินไปแล้ว แม่ง เกรงใจประเทศเล็กๆอย่างเราหน่อยเฮ้ยใจเย็นนะ ในที่สุดมันก็มาแล้ว เอาคิงไทเกอร์หรืออะไรดีวะ คิงไทเกอร์ก็แล้วกันมานะครับไอ้คนกูจะเรียกมันกูมาละมา ได้มีตัวนั่น ทีนี้ ปึ๊บ โอเคนั่นได้บุกง่ายละ โอเคยึดได้ละมา โอเคครับตอนนี้ผมก็ยึดอินโดจีนได้ละ ทั้งพม่าทั้งเวียดนามก็ยึดได้แล้วตอนนี้ ก็เหลือแค่ไอ ตัวเรือนี่แหละแม่ง มาโอ้โหมากระทั่งกองพันออสเตรเลียเลยเฮีย เดี๋ยวนะ ตอนนี้จีนก็น่าจะแพ้แล้วมั้งครับดูจากแล้วโดนญี่ปุ่นกระทืบไป ทางด้านอเมริทางด้านโอ้โห ยึดโหยึดไปถึงมิดเวย์เลยว่ะ <laughs> ยึดแค่เอาวางงานนี้ แล้วเมื่อไหร่มันจะยึดฟิลิปปินส์วะ ทางไหนมันเลื่อนน้อยๆตัวเลื่อนน้อยก่อน ไปหนึ่ง โอเคเรื่องหนึ่ง โอเค กันไว้กันไว้ โอเค ปึ๊บ สวย เอ้ยมันบุกเอ้ยทางนั้นมันมีรถเดี๋ยว เราพลพิปูนไม่ตายวะ มันมีนั่นแม่มากันบ่หยุดบ่หย่อนเลยเนาะ มากันบ่หยุดบ่หย่อนเลยจ้ามากันบ่หยุดบ่หย่อนเลยจ้า ตัดพาตอนอินเดียเดี๋ยวผมขอนั่นแป๊บนึง ลืมบอกไปว่าไอตัวหมวดชายนั้นมันก็มีแบบตัว วิจัยเทคโนโลยีในตัวของมันนะครับก็ ถ้าถามว่าช่วยอะไรไหมช่วยได้เยอะเลยครับผมก็เดี๋ยวผมอัปเดตไป ใส่ power โอเคนั่นน่าจะหมด มาเยอะจัง มาเยอะจัง เอ้ยเหมือนมันจะบุกฟ้ากันมั้งโอเค เราจะบุกเราจะให้ไฮกูเดเล่บุกไปทางนั้นนะฮะ แม่งดิ เอามาดิ เอาวะ ผีท่าเลยได้ละตียามจ้าโอ้โห โอ้สั้นสวัสดีครับ ไปญี่ปุ่นมาช่วยวะ ถ้าอย่างนั้นผมก็โดดร่มเอ้ยโดดร่มไม่ถึง โอเคจบ ฟิลิปปินส์ของเราละ มาดิ มาเด้ดิว โอเค นี่ก็ ปึ๊บปึ๊บ โอเคอินเดียแตกครับโอเค ไปยึดเกาะจาว่า โอเคจบ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ตายเหรอ โอเคจบสวยๆไหม โอเคก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับ EP แรกหรือถ้าใครอยากให้ผมต่อก็นั่นได้หรือว่าจะอยากให้ผมพักก็นั่นได้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ลาครับผม สวัสดีมากครับ